ว่าด้วยกิเลสเครื่องฟูใจเจ็ดอย่าง คำว่ากิเลสเครื่องฟูใจ ในคำว่าภิกษุไม่พึงก่อกิเลสเครื่องฟูใจ ในที่ไหนๆได้แก่ กิเลสเครื่องฟูใจเจ็ดอย่างคือ หนึ่ง กิเลสเครื่องฟูใจคือราคะ สอง กิเลสเครื่องฟูใจคือโทสะ สาม กิเลสเครื่องฟูใจคือโมหะ สี่ กิเลสเครื่องฟูใจคือมานะ ห้า กิเลสเครื่องฟูใจคือทิฏฐิ หก กิเลสเครื่องฟูใจคือกิเลส เจ็ด กิเลสเครื่องฟูใจคือกรรม ภิกษุไม่พึงก่อกิเลสเครื่องฟูใจนั้น คือไม่พึงให้เกิด ไม่พึงให้เกิดขึ้น ไม่พึงให้บังเกิด ไม่พึงให้บังเกิดขึ้น คำว่าที่ไหนๆได้แก่ ในที่ไหนๆ คือที่ไหนๆ ที่ไรๆ ภายในภายนอก หรือทั้งภายในและภายนอก รวมความว่า ภิกษุไม่พึงก่อกิเลสเครื่องฟูใจ ในที่ไหนๆด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า คลื่นไม่เกิดในส่วนกลางทะเล ทะเลเรียบอยู่ฉันใด ภิกษุพึงเป็นผู้มั่นคง ไม่หวั่นไหวฉันนั้น ภิกษุไม่พึงก่อกิเลสเครื่องฟูใจในที่ไหนๆ หนึ่งร้อยห้าสิบหก พระพุทธเนรมิตทูลถามว่า พระผู้มีพระภาค ผู้มีพระจักษุแจ่มแจ้ง ได้ทรงแสดงธรรมที่เป็นพยาน อันเป็นเครื่องกำจัดอันตราย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดตรัสบอกปฏิปทา คือปาติโมกข์หรือแม้สมาธิ คำว่าได้ทรงแสดงในคำว่าพระผู้มีพระภาค ผู้มีพระจักษุแจ่มแจ้ง ได้ทรงแสดงได้แก่ ได้ทรงแสดงคือ ได้ทรงชี้แจง ตรัสบอก แสดง บัญญัติ กำหนดเปิดเผย จำแนก ทำให้ง่าย ประกาศรวมความว่า ได้ทรงแสดง